สวยมากครับทุกคน ดูนะครับ เงามากเลยนะครับ นี่ปลอกของมันนะครับ เดี๋ยวเราลองชักออกมาเลยนะครับ ถอด โอ้โคตรเท่ครับผมชอบมาก นี่ สวัสดีครับ ผม AodSmart นะครับ วันนี้ผมได้รับพัสดุกล่องยาวเลยนะครับ ซึ่งแน่นอน ช่องของผมก็จะเป็นรีวิวของเล่นซะส่วนใหญ่นะครับ หรือไม่ก็ของใช้ ซึ่งวันนี้ทุกคนเห็นหน้าปกแล้วก็อาจจะรู้นะครับว่าของที่ผมจะมารีวิววันนี้คืออะไร พัสดุเพิ่งมาส่งเลยนะครับ สดๆร้อนๆกล่องยาวมากครับ ยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงจะเหมือนหน้าปกหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ของเล่นอันนี้ มันเป็นที่ฮิตกันมากในหมู่เด็กๆนะครับ ตอนนี้ใครไม่รู้จักมีเชยมากนะครับ เดินไปไหนก็เจอแต่คนใส่ชุดคอสเพลย์หรือใส่ของเล่น ไม่ใช่ครับ หรือเล่นของเล่นตัวนี้นะครับ มีทั้งดาบมีทั้งชุดนะครับ แต่อันนี้ผมสั่งมาแบบจำลองแบบเท่าของจริงเลยนะครับเหมือนของจริงเลยนะครับ เหมือนในการ์ตูนเลย โอเค กล่องก็แกะอย่างนี้นะครับ ด้านในกล่องก็ซีลมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ โอเค แล้วก็มีโฟมแพ็คมาอย่างนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมา ดูเลยดีกว่านะครับ ผมไม่รู้นะว่า เจ้าตัวนี้นะครับ ใส่ถุงมาอย่างนี้นะครับ แพ็คแล้วก็ใส่ถุงมาอย่างนี้ กล่องไม่ใช้ เอาไปก่อน ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันเป็นของใครนะ ของชื่ออะไรถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่า ดาบอันนี้ เป็นของตัวการ์ตูนตัวไหนนะครับ แน่นอนครับ มันอยู่ในเรื่องของ อะไรนะ ดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมโอเค ซึ่งเด็กๆเนี่ยคลั่งไคล้กันมาก ผมก็เลยต้องหามารีวิวนะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันเลยนี่ อันนี้จะบอกว่าวัสดุเป็นไม้นะครับ แต่ว่า มันสเกล1:1เท่ากับของจริงนะครับ ก็คือเท่ากับดาบซามูไรทั่วไปนะครับ ก็ใกล้เคียงครับ นี่ งานทุกคน สวยมากครับทุกคน ดูนะครับ เงามากเลยนะครับ นี่ปลอกของมันนะครับ ปลอกน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำสีบรอนซ์มานะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกถักเชือกมานะครับ แล้วก็สีเป็นทำสีแดงด้านในนะครับ เป็นสีแดงดำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองชักออกมาเลยนะครับ นี่ โอเค ด้านในก็เป็นไม้นะครับ นี่ทุกคน ลักษณะเบาครับไม่หนักเท่าไหร่นะครับเหมือนเป็นไม้กระดานอัดนะครับคล้ายๆนะเป็นไม้กระดานอัด ไม่มีคมนะครับทุกคนมันเหมือนกับไว้แต่งคอสเพลย์นะครับแล้วก็เหมือนสักงานสะสมนะครับแต่มันทำมาเลียนแบบเท่ากับของจริงๆที่ใช้ได้เลยนะครับนี่เท่มากนะครับทุกคนและนี่คือปลอกนี่ โอ้ แล้วก็ฝักของมันนะครับก็ ใช้งานได้พอดีเลยนะครับนี่ ทุกคน ก็ เด็กๆชอบมากผมก็เลยไปหา ซื้อมานะครับมารีวิวนะครับก็ถือว่าเท่เลยครับทุกคน เวลาใส่ก็ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับการรีวิวก็ มันสวยดีแล้วก็เอาไว้สะสมได้นะครับแล้วก็เอามาเล่นแบบ เล่นคนเดียวก็ได้นะครับแต่มันคงฟันจริงไม่ได้นะมันจะหักนะครับ เนี่ย วัสดุเป็นไม้กับพลาสติกนะครับปอกก็ทำมาสวยมากนะครับดู เป็นดำเงาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคการใส่นะครับว่าใส่ยังไงให้มันแบบ ลงปลอกอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เอาหัวปือค้ำไว้หลังด้ามนะครับนี่ เพราะด้ามมันไม่มีคมนะครับแล้วก็ จ้วงไป ถอด นี่ โอ้โคตรเท่ครับ โอ้ผมชอบมาก นี่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมันมีหลายแบบนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับซึ่งมันมีหลายแบบ ซึ่งทุกคนไปหาซื้อกันได้นะมันราคาก็หลักร้อยนะครับไม่แพงนะครับหลักร้อย ถ้าเกิดอันสั้นกว่านี้ก็จะถูกกว่าครึ่งหนึ่งหรือถ้าเป็นพลาสติกก็ถูกมากหลักสิบ นะ70-80 บาทหรือ100 กว่าบาทอันนี้ผมได้มาในราคาประมาณ500นะประมาณนี้ อันสั้นก็มีนะครับอันสั้นก็อยู่ประมาณ300กว่าบาทถ้าเป็นไม้นะถ้าเป็นพลาสติกก็ประมาณ100กว่าบาทมีไฟด้วยแล้วแต่เล่นให้เหมาะสมกับวัยนะครับแล้วก็เล่นให้ถูกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเค เอาอย่างนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมมีของเล่นใหม่มารีวิว อีกเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ